ผมเริ่มจับได้ว่าพี่ผมสายเงียบ
อ่า
คือมันแบบ ผมไม่เคยรู้มาก่อนอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมเพิ่งมารู้แบบผมก็จะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะเหมือนกัน โอ้โหชื่อเสียงเรียงนามพี่เราเนี่ยมัน
เด็ดเลยใช่ไหม ชื่อเสียง
มันเกรียงไกร
เกรียงไกรด้วย
มันเกรียงมันเกรียงไกรมาก
ตอนหนุ่มๆเลยหมายความว่าตอนที่แบบเต็มที่อ่ะ
ครับ
โสดอยู่เงี้ย
เราย้อนกลับไปในอดีตนะ
ย้อนกลับไปในอดีตไม่ได้คุยถึงตอนนี้
ย้อนกลับไปในอดีตเพื่อความสบายใจของทั้งสองคน
ใครเจ้าชู้กว่ากัน
เออ
ผมว่าพี่ฮั่นโอ้
โอ้โหไอ้น้องเลว
แล้วพี่ใหญ่
ขอบคุณครับที่พูด
ใช่ไหม
พี่ใหญ่
แทน
พี่ใหญ่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะพี่ใหญ่ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ใหญ่เขาก็เออเออเอาเอาเอาเดี๋ยวให้มันว่ามาก่อนเออเอา
คุณคิดใช่ไหม เออ
ผมว่านะ ผมกับพี่ฮั่นคนละแบบผมไม่โชงช่าง
อ่าอ่าแนวชงชาง
ผมว่าโชงช่างชัดเลยรู้ว่าไอ้นี่มันกำลังสนใจใคร พี่ฮั่นเนี่ยสายเงียบ
อ๋อคุณกำลังเปรียบท่าอยู่ในเซเรนเกตตี้คุณคือไฮยีน่า
ครับล่าลักล่า
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ว่ากันไปแต่มันจะมีพวกเสือดาวที่คาบไปกินบนต้นไม้
เออไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
คุณกำลังหมายความว่าอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
โอ้โหเห็นภาพมากเลยอ่ะ
เสือดาวเสือห้าดาวเลยให้ห้าดาวเลย
เห็นเห็นภาพเลย
ให้ห้าดาวเลย
โอ้ย
ไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเป็นยังไง
ผมนี่รายการมันจบยังอ่ะ
แล้วมีตั้งหลายวัน
ถามคำเดียวก่อนว่าเรื่องอดีตมีผลต่อปัจจุบันไหม
เออ อุ้ย ดีเลยงาน
นี่ นี่เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ดีเลยนานข้ามไป
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาอย่างนี้ รับรองเลยนะเรื่องอดีตมีผลต่อปัจจุบันไหมมีแน่นอนว่ามี
แน่นอน ไม่ต้องถามเลยตั้ม
งั้นพี่เล่าเรื่องของผมดีกว่า
ไม่ผมว่าผมว่าจริงๆมันเล่าได้
ฮาไวเลตหลุด
ครับ
เพราะว่าอดีตก็คืออดีต
โอเค
นะฮะแต่ถ้า
อ่า
อืมอืมเชื่อเชื่อพี่เชื่อพี่แต่งแล้วยังเล่าไม่ได้เลยเชื่อพี่
สมมติมีถ้าสมมติมีมัน
เชื่อพี่มันจะกลับมากัด
เอา ลองดูลองดู
ต่อดง
ไม่ก็สอบ
อ่า
สอบสอบสิอาตั้มเล่าสอบสอบ
หมายถึงว่าอ่าก็คือ
เอาจริงสำหรับผมเนี่ย
นี่นี่เบาสุดนะครับท่านผู้ชม นี่เบาสุด
มามามาเท่าไหนเดี๋ยวมันกลับเท่านั้นครับ
แมตช์หนึ่งผมรู้สึกว่าพี่ผมอะผมเริ่มจับได้ว่าพี่ผมอะสายเงียบ
อ่า
คือมันแบบ ผมไม่เคยรู้มาก่อนอย่างนี้ดีกว่าแล้วผมเพิ่งมารู้แบบคาตาวันนั้น คือจะมีผู้หญิงคนหนึ่งผมก็ชอบมากคนนี้แบบโหขาวแบบดีเลยของดีแล้วผมชื่นชอบมากคนนี้เล็งไว้นานแล้ว
อ่า
เสร็จปั๊บมีวันหนึ่งไปทองหล่อผมไปเจอ
ไอ้ยัก
ผมไปเจอเขาแบบคุยมาด้วย ร้านนี้มาด้วยแต่วันนี้ต้องต้องเผด็จศึกหน่อยแล้วเพราะว่าเราเจอกันแบบตามแบบข้างนอกเราไม่เคยเจอกันตามร้านอย่างนี้
อ่า เจอกันหลายหนแล้วเจอกันหลายหนแล้ว
แมตช์นั้นเนี่ยเขาก็ไปด้วย
เนี่ย
ปุ๊บเฮ้ยเขามองมาทางโต๊ะเราเว้ยเอาแล้วว่าคืนนี้ต้องมีแล้
เอาเอาแล้วเว้ย
วพักเดียวเท่านั้น
อืม
พี่ฮั่นเดินจูงมือออกไปด้วยกันกับผู้หญิงคนนั้นใจผมเหมือนคนอกหัก เมื่อกี้ ไปแล้วไปคุยกันหน้าร้านเหมือนสนิทคุ้นเคยกันมาก่อนนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมรู้เลยว่าพี่ชายผมเงียบและด้วยความที่ผมเนี่ย จะไม่ค่อยรู้เหตุการณ์อะไรของเขาหรอกแล้วผมก็จะมีเพื่อนผู้หญิงเยอะเหมือนกัน โอ้โห ชื่อเสียงเรียงนามพี่เราเนี่ยมัน
เด็ดเลยใช่ไหม ชื่อเสียง
มันเกรียงไกร
เกรียงไกรด้วย
มันเกรียงมันเกรียงไกรมาก